นะครับก็คือกรมวิทยาศาสตร์บริการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สมอและก็ทางบกอชนะครับซึ่งมาจากสี่กระทรวงนะครับ หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยก็มีหน้าที่ในการรับรองระบบงาน การลงนามในบันทึก ความเข้าใจในวันนี้นะครับก็เป็น สิ่งที่สำคัญเพราะจะทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเครือข่ายเดียวหรือแพลตฟอร์มเดียวของหน่วยงานรับรองระบบงานทั้งสี่หน่วยงานก็จะทำให้สามารถให้บริการกับผู้ที่ต้องการการรับรองระบบงานเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นตอบโจทย์ของประเทศมากขึ้นนะครับ เชิญ เชิญท่าน
ก็ ส่วนของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็เป็นเรื่องของระบบงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิทยาการเรื่องทางการแพทย์และการสาธารณสุขทั้งหลายนะครับอันนี้มีความสำคัญเพราะว่าต้องนึกถึงว่าเวลาประเทศไทยจะแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยนะครับผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยอย่างเช่นมีการตรวจสารตรวจอะไรพวกนี้นะครับถ้าไม่ได้รับการรับรองที่ถูกต้องเนี่ยสินค้าเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกไปขายได้หรืออาจจะต้องไปตรวจซ้ำที่ประเทศปลายทางซึ่งอันนี้จะมีปัญหาอุปสรรคกับผู้ประกอบการมากนะครับดังนั้นการที่เราร่วมมือกันเนี่ยก็จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้ในในเรียกว่าเป็นว่าในจุดเดียวก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปหลายๆที่ซึ่งอันนี้จะทำให้ คุณภาพของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเนี่ยสามารถจะส่งออกไปในต่างประเทศเนี่ยได้มากขึ้นเป็นการสนับสนุน ธุรกิจของคนไทยเนี่ยทำให้เกิดรายได้เข้าประเทศมากขึ้นครับ
ท่านต่อไป ครับก็อย่างที่ท่านอธิบดีทั้งสองท่านเรียนไปนะครับวันนี้เรามาลงนามประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ว่าสี่หน่วยงานด้านการรับรองระบบงานของประเทศไทยเนี่ยจะทำงานภายใต้ Single platform หรือเครือข่ายเดียวอันนี้ก็สอดคล้องกับแผนปฏิรูปของประเทศที่ให้หน่วยรับรองของประเทศไทยทั้งหมดมารวมกันอยู่ในเครือข่ายเดียวการให้บริการเรื่องการรับรองเนี่ยจะได้ไม่ซ้ำซ้อนไม่ใช่ขอหน่วยนี้เสร็จต้องไปขอหน่วยนู้นขอที่เดียวจบที่เดียวที่เราเรียกกันว่า Single platform ครับ
ครับในส่วนของบกชที่อยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย นะครับเราก็ทำงานในเรื่องการรับรองระบบงานนะครับโดยการที่จะต้องไปให้การรับรองความสามารถนะครับของหน่วยที่ไปตรวจสอบรับรองเกษตรกรนะครับซึ่งเกษตรกรลูกค้าเราเนี่ยมีมีจำนวนนับเป็นล้านนะครับเพราะนั้นก็จะมีหน่วยรับรองที่ต้องไปตรวจสอบเขานะครับทางบกชก็ให้การรับรองความสามารถตรงนี้เพื่อให้เวลาไปตรวจสอบ ความเกษตรกรแล้วใบรับรองจะเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับซึ่งจริงๆหน่วยตรวจสอบรับรองเหล่านี้ ก็ทำงานในในแง่ของการตรวจสอบรับรองด้านอุตสาหกรรมด้วยด้านเกษตรด้วยเป็นหน่วยเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาร่วมงานกันเนี่ยจะ Single platform เนี่ยก็ทำให้งาน ร่วมมือกันและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ในระยะแรกของการ เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้นะครับ เราจะเห็นอะไรเป็นสิ่งแรกๆนะครับ
สิ่งแรกๆคือจะมีระบบที่สามารถประสานกันได้อย่างตอบสนองความต้องการของผู้ผู้ใช้คือภาคอุตสาหกรรมผู้ประกอบการได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการขยายขอบเขตของการรับรองระบบงานให้ครอบคลุมกับความต้องการของของผู้ใช้บริการของผู้ประกอบการ
ค่ะ และ center ในในการที่ผู้ประกอบการ เพราะว่ามันเป็นทั้ง
เราจะใช้วิธี rotate ฮะเราจะใช้วิธี rotate เพราะว่าทั้งสี่หน่วยเนี่ยก็จะมีการบริหารเอ่อเอ่อจัดการซึ่งซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วงั้นเราก็จะใช้วิธี rotate เอ่อการการทำหน้าที่ผู้ประสานงานครับ
ผมเติมนิดหนึ่งภายภายใต้การการเซ็น
อ่ะค่ะ
เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้
ค่ะ
มันจะมีกลไกตามมากลไกการจัดการในรูปของคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการร่วมนะครับโดยเราหัวหน้าหน่วยงานทั้งสี่ สี่แห่งเนี่ยจะเป็นประธานร่วมนะครับแล้วก็มีผู้ปฏิบัติในทั้งสี่หน่วยเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นกรรมการซึ่งเราก็จะพูดคุยกันเป็นระยะเพราะฉะนั้นการที่เรามีระบบเดียวกันมีข้อมูลซึ่งเชื่อมต่อถึงกันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าท่านสงสัยอะไรท่านมาที่เราเราอาจจะตอบแทนคนอื่นได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นอันนี้คือคุณูปการเพราะว่าวันนี้เวลาเราจะวิเคราะห์ปัญหาว่าประเทศไทยคือเวลาเราทำงานเราก็จะมีข้อมูล
ค่ะ
แต่การที่มีข้อมูลเราก็จะมีข้อมูลของเราคนเดียวคนอื่นเราไม่รู้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะวิเคราะห์ปัญหาว่าเอ๊ะผู้ประกอบการติดขัดอะไรยังไงเราก็จะรู้เฉพาะส่วนของเราไม่รู้ส่วนของคนอื่นอันนี้ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีจะทำให้เรามีข้อมูลที่ที่เชื่อมต่อถึงกันได้
อันนี้ อันนี้ทำให้หมายถึงว่าการเซ็นเซ็นครั้งนี้ก็คือลดความซ้ำซ้อนแล้วก็หลายๆหลายๆกับผู้ประกอบการจะได้เข้าใจหรือว่ามาที่เดียว
ถูกถูกต้องครับเอ่อคือคือเราจะกลไกที่ผมพูดถึงที่จะเกิดขึ้นหลังจาก เอ็ม โอ ยู ก็จะพิจารณาพูดคุยกันเราจะมองไปถึงแม้กระทั่งการอำนวยความสะดวกการทำอะไรทั้งหลายทั้งปวงเอ่อการผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อไม่นานเนี่ยเราก็ไป รับรองให้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งผลิตอาหารส่งออกขนาดใหญ่แล้วปกติเวลาเขาส่งไปเนี่ยเขาจะไปตรวจที่ปลายทางเพราะว่าประเทศที่นำเข้าโดยเฉพาะในยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องความปลอดภัย
อ๋อ ค่ะ
เราก็ไปรับรองเขาให้เขาสามารถจะตรวจได้โดยที่โดยที่เมื่อส่งออกไปแล้วไม่ต้องไปตรวจซ้ำอีกอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ว่าถ้าเขาจะเริ่มต้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าตกลงจะให้ให้ใครในเนี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเรามีข้อมูลเราจะบอกได้ว่าอ๋ออันเนี้ยผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปไปโต๊ะอื่นอีกอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้นี่ยกตัวอย่างซึ่งบางเรื่องก็อาจจะไปเกี่ยวกับทางมาตรฐานอุตสาหกรรมเรื่องของอาหารเรื่องของกรมวิทยาศาสตร์บริการอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ ใช่ เออ เออ ค่ะค่ะ อืม
โดย อย่างนะครับ ในภาพรวมเนี่ยที่หนึ่งก็คือว่าประเทศเราจะมีเครือข่ายเดียว ด้าน หน่วยที่จะรับรองระบบงานนะครับซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เพราะมามาที่จุดเดียวก็สามารถตอบโจทย์กันได้นี่อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าความซ้ำซ้อนเนี่ยก็จะจะจะ
ลดน้อยลงไป
ลดลงไปนะครับแล้วที่สำคัญประการที่สามก็คือว่า ในอนาคตเราก็ต้องมองภาพรวมของทั้งประเทศโดยอาศัยข้อมูลที่เรามาอยู่แล้วขยายขอบข่ายของการรับรองระบบงานเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจโตขึ้นอุตสาหกรรมโตขึ้นความต้องการในการตรวจสอบรับรองก็จะมากขึ้นความต้องการที่จะต้องไปรับรองระบบงานของหน่วยตรวจสอบและรับรองก็จะมากขึ้นทั้งสี่หน่วยนี้ที่เป็นเป็นทำหน้าที่ เอ บี ก็ต้องขยายขอบข่ายของการรับรองระบบงานให้ทันกับความต้องการของผู้ประกอบการเพื่อจะได้เศรษฐกิจแข่งขันได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งออก นะครับก็ก็ต้องขยายมากขึ้น
สุดท้ายนะคะอยากให้ฝากผู้ประกอบการ
ครับก็ ถ้าจะฝากถึงผู้ประกอบการเนี่ยนะครับผมขอฝากก่อนครับเดี๋ยวอีกสามหน่วยงานที่ฝากนะครับก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเป็น
ฝาก ทั้งสี่หน่วยงาน ทั้งสี่หน่วยงาน
นักรบทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการส่งออกซึ่งถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับเราในฐานะสี่หน่วยงานที่ทำหน้าที่รับรองระบบงานของท่านเนี่ยมีความพร้อมและก็มีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนท่านให้สามารถให้บริการได้อย่างมีคุณภาพนะครับเราก็จะทำเต็มที่นะครับแล้วก็ขอให้ท่าน
ค่ะ
คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของคุณภาพของสินค้าที่จะส่งออกเพราะอันนั้นคือสิ่งที่ ลูกค้าต้องการในต่างประเทศที่คนไทยก็ต้องการด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
สิ่งสิ่งที่เราพัฒนามาโดยตลอดนะถึงวันนี้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยการรับรองบางเรื่องเนี่ยใช้เวลาสองร้อยยี่สิบวัน เเราลดลงเหลือเราหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วเราจะลดลงไปอีกให้เหลือหกสิบวัน คือคืออันนี้คือคอขวดที่สำคัญนะ ท่านจะฟังเสียงบ่นว่านักธุรกิจหลายแห่งเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันล่าช้ามันยุ่งยากมันต้องไปหลายหน่วยเลยเราจะขจัดเรื่องพวกนี้ให้หมดไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการเอื้อให้ทุกคนทำธุรกิจได้ด้วยความสบายใจแล้วก็สามารถจะถ้าถ้าท่านกว่าจะขออนุญาต เกือบปีถึงจะได้เนี่ยแล้วจะไปแข่งกับใครเขาคงไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกหน่วยงานก็พยายามจะพัฒนาเรื่องพวกนี้ให้ให้มีขีดความสามารถมากขึ้น
ค่ะในส่วนของค่ะ
ก็อยากจะฝากอย่างนี้ครับว่า เรื่องการดูแลประชาชนและการให้บริการหน่วยงานของรัฐเราตระหนักอยู่แล้ว วันนี้สี่หน่วยงานเรามาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเนี่ยก็เพื่ออย่างที่ท่านอธิบดีเรียนว่าลดความซ้ำซ้อนให้ความสำคัญในการให้บริการที่รวดเร็ว ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายเรื่อง Ease of Doing Doing Business และก็นโยบายเรื่องแผนปฏิรูป ที่ต้องการให้กระบวนการให้การรับรองต่างๆของหน่วยงานรัฐสะดวกรวดเร็วไม่ซ้ำซ้อน วันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นรูปธรรมลงนามแล้วทุกอย่างก็จะเป็นเครือข่ายเดียว ไม่มีขอหน่วยนู้นเสร็จต้องมาขอหน่วยนี้อีกมาที่เดียวจบ
ค่ะ ส่วนของ
ครับ ก็ที่เราร่วมมือกันนะครับ มองไปข้างหน้าก็เป็นเรื่องของอนาคตเศรษฐกิจประเทศนะครับซึ่งต่างประเทศในเรื่องการค้าต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องการการรับรองที่ถูกต้องน่าเชื่อถือและมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งเราร่วมมือกันดำเนินการตรงนี้นะครับเพื่อให้ทาง ผู้ผลิตบ้านเรานะรวมทั้งผู้ส่งออกผู้ค้าขายต่างๆเนี่ยทำแล้วสินค้าเราเป็นที่น่าเชื่อถือนะรวมทั้งตรวจสอบประกอบส่งไปไหนเขาก็ยอมรับใบรับรองของเรานะครับก็จะดำเนินการตรงนี้อย่างเต็มที่แล้วก็ร่วมมือกันครับ
เราต้องการถูกเร็วดี
ใช่ใช่
ถูกเร็วดีครับ
ยากช้าแพงไม่เอา
แล้วก็ครอบคลุม ความต้องการ